ก็มาบ่ได้บอกเลารักมานี่ล่ะมันก็หักหน้าเพิ่นโพดแม่นบ่คั่นน่ะ
นั่นน่ะนั่นขนาดมึงก็มึงมึงก็ยังรู้อยู่อะห่าขวมึง
แน่คิดได้อยู่
เออก็โหโชเจ้าก็ได้ข่อยก็เลยคิดหลายแม่คันบ่เขามาไปบ่เขามาเพิ่นเพิ่นสิเซาเครียดว่าไอ้อ้อยว่า
มาแล้วจ้า
บัดนี้เว้ยไปออกรถข้างว่ารถก็บ่มีขอยายมื้อละ10บาทเพิ่นก็บ่มีมันก็เลยว่า อยากกลับไปหาไอ้นั่นล่ะบ่มีหยังดีขึ้นเลยมีแต่เดิมๆนี่ล่ะ
มันก็บ่ดีแหล้ว อันจั่งใดล่ะบ่โทรหาลูกพี่ล่ะโทรหาลูกพี่แล้วบ่
ข่อยบ่มีเบอร์เพิ่นข่อยบอกให้อีแม่โทรให้อีแม่ก็บ่โทรให้ข่อยโทรศัพท์กับบัตรประชาชนข่อยก็อยู่นำเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นก็สิบ่ท่าข่อยไปขอโทษเพิ่นว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ส่งมา
อืม
โทรมันสิบ่คือ
ก็
สิไปอยู่
เด้
เอ่อถาม
คันมีเงินค่ารถ
ถามว่าที่จริงแล้วเราบอกลงมาเลย
ลงมาเลยบ่ลงไปเลยแม่นบ่อ้าย
อืม ก็ก็ลองลองลงมาเลย ลงมาหาอ้ายเลาเบิ่งอ้ายเลาก็บ่เป็นคนใจไม้ไสระกำปานนั้นดอก
อืม แม่น
อืม
อืม
แต่งขันห้ามาขอเพิ่นเราว่า
แก้ปัญหาไปขอเพิ่นเนาะ
อืม
อืมลองเบิ่งแนวใดเจ้าของเฮ็ดผิดต่อเลาเนาะ
ก็มาบ่ได้บอกเลารักมานี่ล่ะมันก็หักหน้าเพิ่นโพดแม่นบ่คั่นน่ะ
นั่นน่ะนั่นขนาดมึงก็มึงมึงก็ยังรู้อยู่อะห่าขวมึง
แน่คิดได้อยู่
เออก็โหโชเจ้าก็ได้ข่อยก็เลยคิดหลายแม่คันบ่เขามาไปบ่เขามาเพิ่นเพิ่นสิเซาเครียดว่าไอ้อ้อยว่าจั่งใดคัน
ฮ้วย
ฮ้วยอ้ายถ้าอ้ายว่าจั่งใดก็มันสิลงมาก่อนแหล้ว
อืม
ข่อยลงไปเลยแม่นบ่
ฮ้วยก็ลองมึงแหล้วอ้ายว่า <laughs> ก็สิบ่ดีกว่าอยู่บ่
อืม อืม
เออเอออ๋อคือคำอ้ายว่าก็ได้ค่ะเดี๋ยวข่อยไปถามแม่ข่อยก่อน
อะ
อืม
น้องหมวยอั่น
ให้ยายเว้านำจัก
อั่น เว้าสู่อ้ายอ๋อยฟังเบิ่งแต่กลับไปเล่นยายัง
มึงเออมึงสิมึงเล่นยาไปมึงกลับไปบ่เนี่ย
บ่ถ้าข่อยทันไปเล่นยาข่อยมีแต่กินยาโรงพยาบาลแล้วข่อยก็นอน
แสดงว่ายาคันบ่บ่ได้สูบมาบ่ได้สูบหยังแม่นบ่
แม่น
อืม
ถ้ามั่นใจก็กลับมาก็ให้อ้ายเลาตรวจเยี่ยวเลยหนูบ่ได้เล่นหนูหนูแค่อยากกลับบ้านว่าซั้นบอกเลา
เออเออ
เออเพราะว่าหนูสิกลับหนูก็บ่กล้าบอกก็บอกเหตุผลเลาไป แต่ว่าคันเจ้าของบ่ทันได้เล่นน่ะกลับมาก็ดี เพราะว่าอ้ายอ้ายเลาก็สิได้สานต่ออ่าความตั้งใจของเลา
จ้า
เออ เพราะว่าคันเจ้าเออคันแม่นไปแล้วเออเล่นแล้วก็บอกเลาคันบ่ทันเล่นก็บอกเลาจั่งซี้นะ
อืม อืม
จ้า
ว่าว่าอย่าไปตั๋วเลาเดะ
จ้า
อา
อยากอายกลับไปบ่กล้ากลับนี่ล่ะคันกลับไปก็สิไปขอโทษเพิ่นนั่นล่ะ
ก็ก็กลับมากลับมาขอโทษนั่นล่ะ แม่นสิเพิ่นสิให้อยู่บ่ให้อยู่จั่งใดก็ แต่ว่าเพิ่นก็คือคันตัวบ่ทันได้เล่นนี่จั่งใดเลาก็ให้ตัวอยู่
อืม ถ้าบ่ทันได้เล่น
จ้า
เออ
เลาก็สิตรวจเหี่ยวนั่นล่ะ
เออ
ก็กลับไปขอขมาเพิ่นกราบตีนเพิ่น คนเรามันใจอ่อนตั่ว
อืม ขอโทษเพิ่นล่ะ
เราเรามัน คนมันรักอยู่แล้ว แต่ก็สิเครียดอยู่หั้นล่ะ
ก็เออ ก็สิเครียดหน่อยหน่อยก็สิบ่หยังดอก เลาบ่ได้เครียดฝังลึกคนปานนั้นดอก
เออ
เลาเครียดคนสามมื้อเลาก็เซาดอกไอ้จอนน่ะ
เพิ่น จนเพิ่นบอกกับอ้ายบ่จักเที่ยบ่อ้าย
อืม บ่บ่บ่มีไผเลาบ่บ่มีไผเว้าเรื่องนี้เดะ
อืม
เรื่องเรื่องตัวบ่มีผู้ใดเว้าเดะ
อ๋อเออ
อือ มันก็เงียบไปส่ำนั้นล่ะ
อืม
ไปแล้วก็ไปโลดตั่วมันสิไปรู้เนาะ
อืม
ติดต่อก็บ่ได้กูว่ามันตายล่ะ
อ๋อเพิ่นติดต่อบ่ได้โทรศัพท์เทิงเฟซข้อยก็อยู่ในนำเลาหั้น
บ่ก็เห็นอยู่ก็ ก็เห็นอยู่ดอกก็ยายเลาก็ส่งมาให้เบิ่งอยู่ อั่น แม่เลาก็ส่งมาให้เบิ่งอยู่แต่ว่าหั้นก็มันก็แล้วแต่ใจคนเดะ คนเรา คนเรามันบ่คือกันเนาะ คือจั่งคือจั่งตัวจั่งซี้ คือจั่งตัวอยากไป อั่น คันเลากลับไปแล้ว เอ้า ก็สิรู้แล้วว่ามันมันบ่มันบ่คือเก่าแล้วเดะ มันบ่ม่วนเดะบัดนี้หั้นน่ะ แล้วก็ต้องกลับมากลับมาก็
จ้า
อือ ก็พิจารณาเบิ่งติสิคุยกับอ้ายเลาจั่งใดก็ ก็มัน
อันอ้อยอ้อยย่ายเด้อนี่
ครับยายครับ
อันมันมามันก็นอนน้ำย่ายนี่ล่ะเฮียนแม่มันหลังหนึงแม่สิเว้าให้ฟัง
อา อา ครับครับ
น้องหมวยนี่นอนน้ำย่ายตลอดบ่ได้ไปนอนน้ำแม่มัน
ครับ ครับ
อันคันหยังก็ย่ายล่ะดูแลมันแม่มันนั่นเป็นผู้เลี้ยงเป็นเงินเป็นหยังทรงแม่มันนั่น
ครับ อืมอืม ๆ ครับ ๆ
เมื่อนั้นย่ายเหลือใจจะว่าเหลือใจพลอย
อา
แม่ยายตองโทรมาท่านเต้าอยู่
เออๆ
แม่ยายตองไข่เลยว่ะ
มัน
ยายตอง
มัน
จะพัดน้องหมวยมา
มันป่วง
น้องบ่เบิ่งบ่มีคนถือโทรศัพท์เลยบ้านนี่บ่เบิ่งเลย
มันป่วงซื่อซื่อดอก
บ่มีคนเบิ่งเลย
มันป่วงซื่อซื่อดอกเดี๋ยวให้
เพราะว่า
จั่งให้มันลง อั่น มาคุยกับอ้ายเบิ่ง บ่ บ่น่ามี ก็บ่น่าอันนี้ดอกว่าอ้ายเลาอ้ายเลาบ่แม่นคนใจร้ายปานนั้นดอก
จ้า จ้าแม่ก็สิไปน้ำได้บ่ฮะ
ครับ มา มาโลดยายก็พามา
ยายพอ
ยายก็พามาติล่ะยาย
จ้า
ครับ ครับ
ยายว่าสิไปหลายเที่ยแล้ว แม่มันเลยว่าปีใหม่จังไปอีแม่
ครับ
ก็เลยคนไปลักของมันมาไอ้หมวยเนี่ยมันไงตะโตสมองมันอ่อนนะล่ะ
มันปัญญาอ่อนบ่
เป็นเล็กน้อย
อา
ยายเป็นผู้เลี้ยงมันได้อยู่
ครับครับ
วางหัวขอนขอนเออ
ครับ
อืม
อา
ขนาดลูกมันนอนติดยายมันมาคือลูกมันออก
อา
มันมานอนกอดยายมันคือลูกมันไปทำต่อ
อ๋อ
มันไงตะ
อาๆๆ
บ่ไง
อา
ว่าล่ะมันไปเคลียร์เขาไว้
ครับ
น่ะ
ๆ มันหัวอ่อนนั่นแหละ
มัน แม่หายทุกมือนะแม่หายทุกมือแม่เย็บผมไปไงจอนนี่
อืม
ว่าหลานเจ้าของบ่ดี
อืม
ปล่อยนั่นเมื่อนั่นแม่ขึ้นไป แม่ก็สำบายใจแม่ยังคิดเลยว่ายายเจ้าก็สำบายใจมากเขานี่ไอ้นั่นมากก็สิส่งไปขอโทษให้
ครับ
แม่แม่เฮ็ดเฮ็ดอยู่แม่บ่สำบายใจ แม่จะขอโทษพญายจอนนี่ว่าหลานแม่บ่ดีล่ะ
มา มาโลดแหม บ้านลง ลงมาครับ แบบ
แม่เลยว่า มีโอกาสแม่สิถือขัน
เลา เลาบ่เป็นหยังดอกอ้ายเลาอ้าย
พระกัน
อ้ายเลาคนง่าย
มาเพิ่น
คนอันนี้อยู่ เลาใจดีอยู่ดอก เลาบ่อันนี้
อืม ว่าแต่ อั่น แฮ่งดีแหล้วน้องไปน้องบ่ได้เล่นยา
ใจหลาหลาน
เออ แต่ว่า
เสียใจ
อืม
คือคือจั่งไอ้ คือคือจั่งอ้ายหมวยว่านี่
หลายตั้งก่อน
อ้ายหมวยว่าบ่ได้เล่นยาเล่นหยังให้ อั่น แบบเนี้ยสิดี
อืม
เออ ก็ให้เหตุก็บอกเหตุผลเลาเอา
ละ
หะ
เออกับแล้วแต่มันของหันแม่ก็บ่ฮู้นำมันเนาะ
อาๆ ครับครับ ผมก็บ่รู้คือกัน
ไอ้มันสารภาพกับเพิ่นหาไปตาย
แม่นแม่นคัน
อืม
ตายก็ได้ละล่ะ
อ่า คันเล่นก็บอก
เพิ่นเฮ็ดจังไดก็มัน
คันไปหลบไปสูบมาแล้วก็บอกเพิ่น ถ้าบ่ทันได้สูบก็บอกเพิ่น เพิ่นบ่เป็นหยังดอก
แม่น
อ่า
อา ครับ
แม่เสียใจเสียใจล่ะ มันไปตัวหลานแม่มา
ครับครับ
บัดนี้มันพากันย่านหมดที่บัดนี้ญาติหมดที่บัดนี้
ครับ
พากันย่านเขายังตอนนี้วิ่งอยู่ทั่วที่ทั่วแดนซุ่มนั่นอ่า
อ๋อ พวกอยู่อันนั้นบ่
จ้า
ว้าย มันก็สิย้านตั่ว มันไปโพสท่าเขา นี่ดีตั่วเขาบ่ไล่จับคอเอา
เออ โอ๊ย เลาของแท้เดะนั่น
อืม
เลาบ่ว่างซื่อซื่อเดะเลา
ลี่นี่ตัว
เออ
เลาคาเฮ็ดเปิดร้านเปิดธุรกิจเลาหลาย
ตัวบ่กล้า จ้าบ่กล้ามาลี่อยู่ทั่วที่ทั่วแดนบ่เห็นหอดตัวแลนจักไปพากันไปไสบักไปนำกันก็ว่า
อ๋อแสดงว่าไอ้หมวยก็อยู่กับยายแม่นบ่ ไอ้หมวยอ๋อ
จ้านอนกับยายตกวกออกมายายเลี้ยงเลยแม่นก็ไปหารับแต่จ้างแม่ล่ะ
ครับครับครับ
น่ะ มันมีน้องมันอีกผู้หนึ่งเฮ็ดงานอยู่พุ่นอยู่อยุธยาน้องสาวมันคือน้องเหมย
ครับ
อืมอ่า
อัน อันนี้
เสียใจ
อันนี้ อันนี้บ่ได้
เสียใจไปเลยแม่ล่ะฮะ
อันนี้ อันนี้คือไอ้หมวยนี่บ่ทันได้โทรหาไอ้จอนเลยแม่นบ่
บ่บ่มีเบอร์เพิ่นแม่ก็บ่ฮู้จักนี่อีหมวยมันมาโทรให้แม่ดีกว่าแม่อยากเว้านำหัวโตนี่ล่ะ
อื ม แต่บ่เป็นหยังดอกบ่ต้องโทรดอกผมว่า
อัน
โทรมันบ่คือดอก
ก็ซาซาผมว่าบ่ก็ลงมาโลดล่ะอ้ายเลาคนใจดีอยู่ก็มาคุยกับเพิ่นมาขอโทษเพิ่นมานั่นมานี่เพิ่นเบิ่งนะ
อืม
บ่บ่เป็นหยังดอกยาย
ไอ้นางไอ้นอนมักมาเพิ่นเพิ่นเพิ่นให้อยู่แม่ก็บ่ว่าเพิ่นบ่ให้อยู่แม่ก็บ่ว่าแต่อยากไปขอโทษแล้วสบายใจล่ะ
ครับครับ อาๆแม่นมาขอโทษแม่นแม่นยายแม่นแม่นตามความประสงค์ยายนั่นล่ะบ่ยากบ่ยากดอกยาย
มันสบายใจป่ะอืม
ครับ
อืม อันเสียตวนข้าเจ้าเพิ่นก็สอนอยู่อีแม่ม่วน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 กันนอนก็บ่ได้ไอ้อ้อยก็ว่าหวยอย่านอนไม่กินเหล้าไอ้อ้อยว่าอีแม่ไอ้นั่นก็ดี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 
อา
ไอ้สาธิตไอ้สาธิตห้องมีสองไห้น้ำไอ้สาธิตอ่า
ครับ อืม
มีสองเหลือตัวสาธิตหวยกูหอดบ่มวนมึงบ่มีปะนะกูบ่อยากเบิ่งหอดโทรศัพท์ปะนะผู้ใดก็มาว่าเบิ่งบ่ดีบ่มีมึงแม่หมวยปะนะ
อืม อืม อืมอา
หอดบ่พอกันเบิ่งเด้อแม่ล่ะเดี๋ยวนี้แหม่
ครับ
บ่มวนปะนะเขาเจ้าว่า
มันบ่ม่วนแหล้ว
อ่า
ไทบ้านเขาก็ให้กำลังใจเนาะ
เออตอนนี้อีหมวยคนเบิ่งหัวว่าซั่น
อ้อ อืม
แม่ไงเฒ่าก็ให้พ่อแม่ไงเฒ่า
ครับ
แล้วจะคำมามาเปิดอีหมวยก็บอกสาธิตให้กูเบิ่งเลยล่ะเพิ่นนะอ่า
ได้ได้ยายเดี๋ยว
บัดนี้บ่ได้
เอาจั่งซี้ก็ได้ยายเดี๋ยว อั่น หายาย อั่น ลง สิลงมามื้อใดก็จั่งให้ เดี๋ยวให้หมวยมัน อั่น โทรหาก็ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวจั่งสิ อั่น แล่นลงไป อั่น เบิ่งเป็นหมู่ดอก เดี๋ยวสิถาม เดี๋ยวสิจอบให้ดอกว่าอ้ายเลาอยู่ไส
จ้าจ้า อืมพูดน่ะมันยิ้มบุยบุยเตะมันจักบาทแม่อ้อยนั่นนี่มันอ้อยหมวยจะ เด้ออ้อย
เออ
เออ ลองมาก็มาขอโทษเพิ่นเบิ่งเออ
อ๋อ
เอาน้ำนั่นเลย
ไอ้อ๋อไอ้นอนเอาเท่านี้เด้อคิดฮอดจุ๊บๆ
โอเค โอเค
จ้าจ้า